เรื่องพระเกษม
ค่ะ
เจ็ดวันที่ผ่านมาแหมต้องต้องบอกเลยนะว่าทุกคนก็ตกใจเพราะว่าพระรูปนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นข่าวดังมากมีคลิปเยอะไง
ครับ
เหยียบเศียรพระเอ่ยเอ่อเอาเอาเท้าตั้งไว้บน
อืม
โต๊ะ
โต๊ะนะของกุฏิ
เออ
ค่ะ
ด่าคนนู้นด่าคนนี้แต่ล่าสุดนี่ก็ออกมาสารภาพนะครับและสุดท้ายก็สึกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเอาแต่ท่านก็ยัง
นะครับ
ห่มขาว เป็นแบบชุดเหมือนพระเลยนะ
ผมเดินทางไปเพชรบูรณ์อีกวันหนึ่งอะ
ครับ
หกชั่วโมงไงเป็นการเดินทางไปหาแขกที่นานที่สุดตั้งแต่เคยทำรายการมาไปถึงปุ๊บอากาศนี่หนาวมากนะ
ค่ะ อือหือ อืม
ท่านเนี่ยห่มผ้าแบบนี้นะผมก็เดินเข้าไปแล้วก็มองเอ๊ะทำไมยังเหมือนพระ
โอ้
แต่เป็นแต่แค่ห่ม
เออ
เหมือน
ขาว
เออใช้นุ่งขาวห่ม่
ใช
เหมือนอารมณ์พระยันตราสมัยก่อนที่ห่มเขียว
ขาว ไม่ได้ถือศีลอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ถือศีลครับศีลแปดครับนะแต่ต้องบอกว่าวิธีการพูดจาเนี่ยค่อนข้างจะต่างจาก
ถือศีลไหมถือศีลแปด
อดีตพระเกษม
ค่ะ
ที่โอ้โหรุนแรงกูมึงกูมึงนี่
เออ ดุ
คุณครับ
อืม
ผมครับผมก็เลยถามว่าต้องแอปไหมเนี่ย เขาก็บอกว่ามันก็ต้องแหละเพิ่งสึกมาเป็นพระอยู่ยี่สิบปี
อ่า
ดังนั้นเขากลัวมากเขาระวังมากคือตอนนี้นอยไปหมด
อืม
ครับ
อืม
กลัวว่าจะพูดอะไรผิดแล้วคนจะไปตีความเอาอย่างนี้คืออย่างนี้
ค่ะ
ประเด็นที่หลายๆคนสงสัยนะฮะก็คือว่าตอนที่ท่านบอกเองว่าท่านมีอะไรกับลูกศิษย์
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นผู้ชายนะครับ
ครับ
ค่ะ
สิบกว่าครั้งเนี่ยนะฮะมัน เขาบอกว่าเขาไม่ได้เข้าฌาน เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเขาแค่เกรง
เหรอ
พอเกรงปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการอะไรแปลกๆแล้วมันก็เลยต้องมีเพศสัมพันธ์กัน ส่วนลูกศิษย์เองก็บอกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกก็คือมีอะไรกันเลย
เฮ้ย
พระเป็นรุกลูกศิษย์เป็นรับ แล้วประเด็นก็คือว่าลูกศิษย์เขาแค่บอกว่า เขาแค่คิดว่ามันคือกรรม
โอ้
โอ้อย่างนี้ควรสึกแล้วล่ะครับ
เอางี้ไปดูไปดู
เขาสึกไปแล้ว
ไปฟังเลยไปฟังเลยได้ไหมอ่ะ
ไปดูส่วนหนึ่งในการพูดคุยวันนั้นหน่อย
น่าสึกตั้งนานแล้วด้วย
ค่ะ
เราคิดว่าเราอาจจะสับสนทางเพศนะ
กับผู้หญิงกับผู้ชายไม่เคยรู้สึก
แล้วตอนเห็นเกย์รู้สึกเกลียด
เมื่อก่อนรังเกียจ ทั้งอับทั้งอายแต่ผมต้องทนครับมันดีกว่าไปทนถูกเผาไหม้ในนรกครับรีบทนไว้ก่อนรีบแก้ไว้ก่อนรีบรับไว้ก่อนดีกว่าไปถูกทำลายในนั้น
ตอนที่มีอะไรกับลูกศิษย์นี่คือ มันอยู่ในสภาวะของการเข้าฌานมา
ไม่ใช่
งั้นเราแก้ใหม่เลย
เกร็งกระตุกชักปวดแล้วจึงเรียกคนเข้ามาช่วย
กรณีที่ผ่านมาที่ที่สารภาพว่า
การขี่รถ
มีอะไรกับลูกศิษย์ถึง สิบกว่าครั้งเนี่ยคือตอนนั้นไม่เกี่ยวกับเข้าฌาน มันทำให้หลายคนสับสนไงว่าไม่มีเคยมีใครได้ถามอย่างตรงไปตรงมากับต่อหน้าสองคนคือ มันเป็น <coughs> เพศสัมพันธ์หรือมันเป็นแค่จับจับกอดกอด
ครั้งแรกก็นวดธรรมดานะฮะ
ครับ
แต่พอสักพักนั้นก็เป็นเพศสัมพันธ์เลย
แต่ที่ผมอ่านมาคุณเกษมบอกว่าเหตุผลที่ไม่ได้สึกเพราะรู้สึกว่าไม่ผิด
คำว่ารู้สึกว่าไม่ผิดผมเข้าใจว่าผมหลุดพ้นก่อนที่ผมจะมามีเรื่องเหล่านี้
คุณคิดว่าคุณเป็นอะไรนะ
พระอรหันต์
วินาทีที่เขามีอะไรกันเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเขาก็รู้สึกสับสนนะ
อ่าฮะ
พอหลังจากที่เสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจ
ครับ
ค่ะ
กับลูกศิษย์เขารู้สึกว่าแต่มันอาจจะไม่ผิดนะเพราะว่าเขาเป็นพระอรหันต์
อ่า
พระ
อืม
ฮะ
อรหันต์ทำอะไรก็ไม่ผิด
หนักแล้ว
อ๋อ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์เองก็คิดว่าเออท่านเป็นพระอรหันต์ไงดังนั้นการที่จะโดนอะไรเนี่ยมันเขาบอกมันเป็นกรรมของเขาผมถามนะเอามันสิบกว่าครั้งอ่ะ
หนักแล้ว โอ
เออ
ครั้ง้ที่สิบ
ย
เขาก็ยังรู้สึกว่ามันมันเป็นมันเป็นกรรมของเขา
คือหมายถึงว่าทุกครั้งที่เวลาเขาโดนทำอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามันเป็นกรรมเขาเลยต้องยอมรับต้องทำแบบนี้เหรอ
ถูกต้องถูกต้อง
ออกวันไหนบอส
จริง
เทปนี้ออกวันไหนฮะ
อาทิตย์นี้นะครับสี่ทุ่มครึ่ง
อื้อหือ ขอดูหน่อย ครับ
ค่ะ
อาอาจจะ
ประเด็นเป็นประเด็นแรงมากเลย
อาจ
ใช่
แรง
จะอาจจะ delay เป็น
นะเนี่ย
มาก
สี่ทุ่มสี่สิบแต่ทาง เอ็ม คอท เอช ดี ช่องเดียวของเราต้องบอกว่าอาทิตย์นี้เดี๋ยวขอออกตัวเลยนะว่าแรงจริงๆนะ
ครับ
อืม
แต่ผมถามคำถามจาก สิ่งที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาให้กับรายการเราผ่านทาง Facebook ของเรา
อืม ค่ะ
เพราะว่าพูดตรงๆว่ามันซับซ้อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันลึกซึ้งมากเพราะมีคนตั้งคำถามมาเยอะมากว่าทำไมจู่ๆพระยอมออกสื่อเยอะมากอดีตพระโทษทียอมออกสื่อเยอะมาก
ครับอดีต ฮะ
และยอมพูดทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
เด็กต่ำกว่า สิบแปด ผมคิดว่าคงไม่ได้ดู
ค่ะ
ไม่ควรดูเลยดีกว่า
ไม่ควรดู
ค่ะ
ตอนนี้ของเกิดมาคุย
ค่ะ
ทุกประเด็นของทุกวันที่ฮอตที่แซ่บที่มันที่สุดต้องขอบอกเลยว่าคลิปเด็ดๆอยู่ที่นี่ช่องของเราครับทาง Woody Talk Channel อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับไม่ใช่แค่ดูคลิปอย่างเดียวต้องกด subscribe ด้วยครับคุณจะได้มีโอกาสรับฟีดของคลิปเราทั้งหมดตลอดทั้งวันกดเลย